สายนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ สายลำโพงคู่หลังก็จะเป็นสีอะไรครับเพื่อนๆนี่ สีแดงกับสีขาวนะประตูแคปหลังนะ ประตูหลัง เหลืองดำเห็นไหม นะครับเหลืองดำ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยให้เราเอา ถ่านเขี่ยดูนะเพื่อนๆเขี่ยดูสายลำโพงเนี่ยดูก็ดูไม่ยากเขาจะพันมาเป็นเกลียวนะครับเพื่อนๆพันมาเป็นเกลียวเลย ส่วนสาย ACC เนี่ยเป็นสวิตช์กุญแจเนี่ยก็จะเป็นสีเทา นะครับสีเทา ก็ลองใช้มิเตอร์เช็คดูเลยนะครับ มิเตอร์เช็คดูหรือจะใช้หลอดไฟก็ได้นะครับ ง่ายๆนะโอเค วิธีการนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูการ ร้อยสายลำโพงตรงนี้เราจะจำเราต้องใช้ประตูคู่หลังนะเพราะว่าเราจะใช้เสียงเบสนะ เสียงเบสให้กับ sub box นะครับ ไปร้อยสายลำโพงกัน มาร้อยสายลำโพงถ้าสายลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยมันจะยาวนะ ถ้ามันเหลือแล้วเราต้องตัดออกครับเพื่อนเพื่อความสวยงาม นะยาวมากนะเพื่อนนะยาวมากๆนะ เห็นไหม ยาวมากมาร้อยกันเลย ร้อยกันเลยครับหาช่องลงให้ได้นะ เพราะค่อนข้างจะแน่นมากเลยนะครับเพื่อนๆแน่นมากเลย ไม่รู้จะมีช่องลงไหม หาช่องลงครับเพื่อน หาช่องลง เราใส่ลำโพงไปที่ sub box ครับ นี่ ร้อยลงมา แล้วก็เก็บสายเขาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ รีโว TOYOTA REVO นะเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็ติดตั้ง sub box นะเพื่อน sub box คู่หนึ่งนะเป็น 6.5 หนึ่งคู่เลยนะเพื่อนหนึ่งคู่เลย มาลากมา ลากมาถ้ามันยาวเดี๋ยวเราก็ตัดทิ้งนะ ไม่ได้ตัดทิ้งครับตัดออก ก็เอาขึ้นมานี่นะครับ เอาขึ้นมานี่ เห็นนะ เอาขึ้นมานี่ ปลายสายก็ขึ้นมานี่เอามาต่อกับตัวนี้นะครับเพื่อนเห็นไหม ร้อยเข้าไปเลย นะครับ ร้อยเข้าไป อย่าเก็บสายเรียบร้อย นี่เห็นไหม สายก็จะขึ้นมานี่ครับเพื่อน เห็นไหมแล้วก็ สายรีโมทสีน้ำเงินนะครับ สายรีโมทก็ on จากสวิตช์กุญแจนะครับ ACC เสียบเข้าไป ปั๊บ นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ ปั๊บให้แน่นๆนะเพื่อนให้แน่นๆ แล้วก็ สายลำโพงก็เสียบเข้าไป เสียบให้ตรงครับ นี่เสียบเข้าไปให้ตรงบล็อกมัน ต่อไปใส่กาวนะ ตรงนี้ถ้ามันยาวเดี๋ยวเราจัดสายไฟให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยตัดออก ถ้ามันยาวเกินไปเดี๋ยวก็ตัดออก ต่อไปใส่กาว ใส่กาวเราจะมา ลงตรงนี้นะเพื่อนลงตรงนี้ เพราะว่าตำแหน่งตรงนี้ไม่มี ที่ลงกาวให้เรานะเพื่อนนะ โอเคTOYOTA รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ลอยมา นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับ เราจะได้ลักษณะแบบนี้ มามุมกล้องมันไม่ค่อยได้นะเพื่อน แต่ว่ามันมีซ็อกเก็ตให้เราได้เสียบ แบบบังคับให้เราเสียบอยู่แล้วนะ ตรงนี้จะไม่ยาก นะครับ ถ้าติดตั้งกันไม่ได้ก็ติดต่อ โอ๊ตมิวสิกซาวครับแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีนะ 0957376329 ครับเพื่อน มาจัดสายกัน ช่วงนี้ก็จะทำไม่ค่อยได้หน่อยนะครับเพื่อนเพราะว่า ช่วงโควิดกำลัง เก็บสายให้เรียบร้อย เก็บสายให้เรียบร้อย นี่ เก็บสายให้เรียบร้อย ต่อ นี่ครับสายกาวก็จะมานี่นะ สายกาวมานี่ มาลงตรงนี้ครับปั๊บเห็นไหม สายกาว แล้วเราเก็บทีเดียวนะเก็บสายทีเดียว นี่ นะครับ มาลงกาวกัน ลงกาวกันเลยเราก็จะใช้น็อตเบอร์10เราก็จะใส่ข้างหลังเข้ามาข้างหน้านะเพื่อนใส่กาวนะขัดให้ดีให้เรียบร้อย มาต่อไปสายนี้กันเลย สายนี้กันเลย volume control sub box สาย control sub box นะ เขาก็จะมีซ็อกเก็ต เสียบให้นะเพื่อนนะ เหมือนสายแลนเน็ตเราอะครับเพื่อนเห็นไหม นะครับ นี่เลย โอเคเดี๋ยวไปเสียบกัน ซับบ๊อกตัวนี้เราอาจจะ วางในแนวขวางหรือแนวนอนได้นะครับเพื่อนนะเดี๋ยวเราต้องดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะเอาไว้ใน แนวไหนได้นะครับ มาร้อยกันเลย ร้อยเข้าไป นี่ร้อยเข้าไป ร้อยมา อย่างนี้ครับฟับเห็นไหม มาเสียบกัน เขามีช่องเสียบอยู่นะไม่ต้องกลัวต่อผิดนะครับนี่เสียบเข้าไป ปั๊บนะ สนใจติดกับต่อกันเข้ามาครับเพื่อนๆนะติดต่อกันเข้ามาเลย เราจะวางแนวนี้ก็ได้นะครับวางแนวนี้ก็ได้เราเผื่อสายไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดบอก นะครับ อันนี้ เอาไปไว้ฝั่งนู้นครับเพื่อนๆลอดไปไว้ฝั่งนู้นนะ ลอดไปไว้ฝั่งนู้น นะครับมันมีช่องให้ลอดนะ ลอดไปไว้ฝั่งนู้นเลย ครับ นี่ครับลอดมาไว้ฝั่งนี้ครับ นี่ ตัว control volume นะ นี่ครับเราก็จะหา โผล่ฝั่งนี้แล้วครับเพื่อนเห็นไหม เราก็จะหาตำแหน่งไว้แถวนี้แหละครับเพื่อน เดี๋ยวเราติดกาวสองหน้านะ เนี่ยเอาไว้ให้เขาปรับเล่นนะ โอเค แล้วติดกาวสองหน้า เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนมาเก็บสายกันเลย เก็บสายกันเลย เก็บสายกันให้เรียบร้อยเลย อันนี้สายของเขานะเพื่อน สายของเขาเนี่ยเขาเดินมาไม่เรียบร้อยแล้วก็มัดให้เขาหน่อยก็ได้นะครับอันนี้สายที่เขาเดินระบบไฟมานั้นเพื่อน นะ ของเราอยู่นี่ครับ ของเราก็เดินมานี่เลยปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ นี่นะ เราได้เทคนพายด้วยนะนี่ ปั๊บ เดินมานี่นะเพื่อน เก็บสายเรียบร้อยเลยนะเอาที่เดียวให้จบเลยเก็บสายเลยครับเพื่อน รัดให้เรียบร้อยเลย มารัดสายกัน รัดสายกัน TOYOTA REVO sub box คู่เลยนะเพื่อนนะ sub box 6.5 คู่เลยนะ ใส่เข้าไป ปั๊บ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตามรางสายไฟเลยครับเพื่อนๆตามรางสายไฟเลยสายไหนยาวเดี๋ยวเราพันเก็บไว้นะเพื่อนเพราะว่าเราจะไม่ตัดนะ เราจะไม่ตัดสาย นะครับ สายไฟพวกเนี้ยเราจะไม่ตัด เราก็จะพันเก็บไว้ใต้ นี่แหละครับ เขาไม่ตัดนะเพื่อนๆเขาไม่ตัดนะ เขาไม่ตัดเราก็ต้องพันไว้ให้เขานะ พันไว้ พันไว้นะเพื่อน เขาไม่ตัดเราก็ต้องพันไว้นะครับ หนึ่งชุด ทำตามใจลูกค้านะเพื่อน นี่ อันนี้ก็พันไว้ครับเพื่อนพันไว้ พันไว้ พันให้เรียบร้อยนะเพื่อน เรียบร้อยก็ใส่เข้าไป เก็บไว้ในนี้ครับเพื่อน เก็บไว้ในนี้ นะครับ เรียบร้อยนะเก็บสายไฟเรียบร้อยนะเพื่อน นี่ก็จะได้หน้าแบบนี้เลย นะครับ เรียบร้อยละ แล้วก็ใส่พรมเลย ใส่พรมเข้าไปตำแหน่งเดิมครับเพื่อนตำแหน่งเดิม ตำแหน่งเดิม นี่ครับ ใส่เข้าไปตามล็อกตามเดิมนะประกอบให้เหมือนเดิมนะเพื่อน นี่ ใส่เข้าไป นี่นะ เรียบร้อย ก็ได้ซับบ๊อกแล้ว อันนี้ของรถเขานะเพื่อนเดี๋ยวเราอันไหนที่มันหลุดเดี๋ยวเราก็ ใส่เข้าไป โอเคแล้วนะเพื่อนไม่ยากนะ เยี่ยม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อสายลำโพงกันครับเดี๋ยวเราไปต่อสายลำโพงแล้วก็ต่อสาย รีโมทกันนะไปดูกันเลยครับครับมาต่อสายลำโพงกันครับ ต่อสายลำโพงกัน นี่นะสายลำโพงที่เราล่ามมาเนี่ย มันค่อนข้างจะยาวเกินไปนะเพื่อน ยาวมาก เราเอาแค่นั้นนะครับเพื่อน เผื่อไว้หน่อยหนึ่งครับ ตัดเลยครับ ตัดเลยฟับ อันนี้เราก็จะไม่ใช้แล้วครับเพื่อนเห็นไหม เราก็เก็บไว้ เอาไว้เขาต่อเหมือนเดิม นะครับ โอเค นี่เราก็ต่อแค่นี้นะครับเพื่อน มา ต่อสายลำโพงก่อน วิธีการหาสายลำโพงก็ต้องเอาคู่หลังนะเพื่อนเน้นย้ำนะ ประตูคู่หลัง ตอกเลยครับ ประตูคู่หลังนะครับเพื่อนๆนะ เอาสัญญาณ ลำโพงคู่หลัง นี่ครับ เพื่อนๆถามกันเขาจะมาเยอะนะว่าติดตั้งแบบไหนนะเพื่อนดูเลยนะ เราจะให้ที่มีแถบเนี่ย เป็นลบ เป็นลบนะครับเพื่อน มาใส่ท่อหดด้วยครับ ใส่ท่อหดด้วย เราจะให้สีแดง เป็นบวกนะครับ สีแดงเป็นบวก เดี๋ยวนะเพื่อนๆเดี๋ยวนะใจเย็นนะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ครับ แดง ขาวเป็นลบ เห็นนะ ข้างนี้ก็ ดำเป็นลบ เฮ้ยดำเป็นบวกนะเพื่อนเราต้องเอาชุดบนก็คือชุดบนนะ ชุดล่างก็คือชุดล่าง นะครับ ชุดล่างก็คือชุดล่างนะครับเพื่อน นี่ ชุดบนเนี่ยก็คืออย่างนี้นะครับชุดบนอย่างเงี้ยของคู่เนี้ย สายบนเนี่ย เป็นบวก สายล่างเนี่ยเป็นลบเห็นไหม สายล่างเป็นลบโอเคต่อเลยครับ บวกสีแดงใส่เข้าไปเลยปั๊บ นี่ ลบ ลบนะครับ ลบ นะแล้วเราโซตะกั่วนะโซตะกั่ว โซตะกั่วเรายังจะใส่ได้นะเพื่อนใส่ท่อหดได้ นี่ครับก็จะต่ออย่างนี้ได้แล้วนะหนึ่งเส้นเห็นไหม ฮะหนึ่งชุด ไปฝั่งนี้ครับ มาลุยกันต่อเลย เส้นต่อไป เหลืองเป็นลบนะเพื่อนเพราะว่าเขาอยู่ด้านล่างเนี่ยเอาเหลืองเป็นลบ ก็เอาต่อแถบลำโพงเป็นลบ ต่อไปสายสีดำเนี่ยมันอยู่ชุดบนใช่ไหมก็เป็นบวก เราต้องใช้ คู่หลังนะเพื่อน ลำโพงคู่หลังนะเพื่อขับเบสนะ เอาสัญญาณคู่หลัง นะครับมาโชว์ตะกั่วกัน มือสั่นครับเพื่อนหิวข้าวครับมือสั่น นี่ ต่อไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะเพื่อนเรียบร้อย เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่ท่อหดเข้าไปครับเพื่อน ใส่ท่อหดเดี๋ยวผมถ่ายภาพนิ่งให้ไม่ต้องกลัวครับ เห็นนะ ใส่เข้าไป เราไม่ต้องตัดสายออกนะเพื่อนไม่ต้องตัดสายออกนะแค่จำเฉยๆนะ แค่จำเฉย